สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับมื้อนี้ก็ เป็นโอกาสดีครับหลังจากที่คุณเจียงเพิ่นไปตัดอ้อยมาแล้วครับสิถือโอกาสขอโชคลาภขอเลขเด็ดจากคุณเจียงพอดี
ก็สิซื้อไอ้
เดี๋ยวถามก่อนจะพึ่งบอก <laughs> ไปตัดอ้อยเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่จ้ะ
เขาจ้างมาจักบาท
โอ้มันละจักบาทละติ มันละห้าบาท
ว้ย มันดีก็ไปเฮ็ดงานเหมือนตัวนี่บ่แม่นสิได้ไปตัดอ้อยนำบ่มาละห้าบาทมื้อหนึงได้จักมัด
ก็ มันนึงก็ แปดสิบ
ห้าแปดสี่สิบสี่ร้อยบาท โอ้ท่านผู้ชม มาเป็นตาห่างตามีแถมได้หาเงินในมือละสี่ร้อย
โอ้ก็ได้บางมือก็บางมือก็สี่บางมือก็แปดสิบบางมือก็ห้าสิบ
อ่ะ ห้าสิบห้าสี่ยี่สิบสองร้อย
แล้วแต่ แล้วแต่มันสิได้แล้วแต่อ้อยห่างอ้อยหนา
นังเทียอ้อยลมมันก็ตัดยากเนาะ
บ่ล้มดอกทั้งที่อ้อยโดนอ้อยบางแหม
โอ
อ้อยมันบ่ห้นาแต่เอ้ยอ้อยหนาก็พอได้อยู่
แต่ว่าก็ถือว่าเฮายังพอมีงานเฮ็ดพอได้ครับข้าวกับน้ำเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าอยู่ผู้เดียวเลยสาวเจียงโอ้แม่นสาวเจียงโลดเนาะเพิ่นอยู่ผู้เดียวมันเป็นโสด
จ้ะ
อ่ะเข้าเรื่องจักหน่อย
จ้ะ
พอดีอยากมาถามโชคลาภงวดนี้
<laughs>
ในงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับท่านผู้ชม โอ้ยกำลังถามเด็กอยู่จะมากัดกันอยู่บัดนี้คุณเจียงถอยไปอีกจักหน่อยเบิ่ง
ก็อีหว่านี่ก็ยากว่า
<laughs> เอาถอยอีกจักหน่อย
ก็ว่าสิซื้อไอ้หนึ่งห้าซื้อนึกอยากซื้อหนึ่งห้ากับไอ้เก้าสี่ถ้าสามตัวก็สิ
ถาม ว่างได้ก่อน
ไอ้เก้า ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งเก้าสี่ถ้าคิดว่าสิซื้ออะ
อืม คิดว่าจังไดคือมักเลขตัวตัวที่เว้ามานี่
ก็นึกอยากซื้อ
นึกอยากอยากซื้อ
แม่น
โอ้แต่ว่า สาวเจียงนี่เพิ่นนึกอีหยังขึ้นมาเพิ่นอยากจะมีโชคเด้อครับเพราะว่าหนึ่งเพิ่นเป็นคนมักทำบุญทำทานเบิ่ง ผักมีซีเนี่ยไอ้ พวกผักเพิกอีหยังนี่เพิ่นก็ปลูกไว้แต่กินนะครับบ่ได้ซื้อเด้อครับท่านผู้ชมนี่ขยันขยัน มีไผอยากรับสาวเจียงไปเป็นพระราชคนพอ <laughs> อ่ะ เอาจังซี่ขออีกจักรอบแน่เลขที่มักวันนี้เอาตัวใดนะ
มักหนึ่งห้า กับหนึ่ง กับไอ้เก้าสี่
หนึ่งห้ากับเก้าสี่ครับท่านผู้ชม
จ้ะหนึ่งเก้าไอ้หนึ่งเก้าสี่
กับหนึ่งเก้าสี่สามตัว
มัก แม่นมัก
คิดว่าจะมาบ่งวดนี่
ก็ ก็บ่รู้คือกันก็คิดว่าอยากซื้อซื่อๆแหม
ก็บ่ฮู้ อ๋อ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมกับเลขคุณเจียงคนข้างบ้านที่ผมเคยมาถามข่าวๆท่านผู้ชมเบิงโดนล่ะครับ อันนี้ก็หลังปีใหม่มาแล้วก็ก็เลย อยากมาถามข่าวๆอยากมา ถามเลขเด็ดจากคุณเจียงเมืองเพื่อปีใหม่ปีหกนี่คุณเจียงอาจจะให้โชคต่อเนื่องเนาะขอบคุณในหลายๆเด้อมืออื่นไปตัดอ้อยให้ได้ร้อยมัดเด้อมืออื่นน่ะ
จ้า จ้า
อ่าโอเคครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่ให้การติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ช่องอำพล Channel ครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับผม